อาตมาเคยเล่าอยู่ไม่เบื่อเรื่องคนโลกเรื่อนมาฟังเทศพระพุทธเจ้าสุปพุทธกุฏิเป็นคนมืองหยิกมืององไปเที่ยวขอทานแมงวันตอมเป็นโลกที้ทูดวันหนึ่งเห็นคนมาวัดเยอะๆอย่างนี้เนี่ยเป็นพันสองพันสามพันนี่เขาว่าโอ้คนไปเยอะๆเราคงจะได้อยู่ได้กินคนใจบุญคงเยอะไปขอทานเถิดเราพอมาถึงอ่าวไม่ใช่คนที่จะ พูดจาค้าขายอะไรมีแต่คนนั่งสงบงเสงี่ยมเต็มไปหมดในอารามเชตตะวันคับขั่งไปด้วยผู้คนเกลือนกลนไปด้วยผู้ปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวนายสุภพุทธกุติก็เดินมาข้างๆท้ายบริษัทท้ายหมู่เขาก็บอกมือไล่อย่ามาใกล้เพราะว่าแกสกรปรกน้ำเลือดไหลเยอมแกก็ถอยห่างออกไปไปนั่งไล่แมงวันฟังเทศแมงวันมันตอมพวกคิดรูดของแก เรียกว่าเป็นโรคคุดคลาดพวกนี้เป็นโรคเรื้อนเมื่อพระพุทธเจ้าของเราแสดงธรรมถึงสัทธาสินจาคะปัญญาเริ่มตั้งแต่อนุปพกิตขามาถึงธรรมอันนี้แกฟังส่งจิตตามไปในกระแสแห่งธรรมนั้นแกเข้าใจโอ้เราเป็นอย่างนี้ก็เพราะกรรมของเราได้คงคงเคยได้ทำบาปทำกรรมไว้ ชาตินี้เราก็ไม่ได้ทําบุญอะไรไม่รู้จะกินจะทานอะไรตนเองก็ต้องไปเที่ยวขอทานอย่างไรก็ตามบัดนี้เราจะไม่กระทําชั่วด้วยกายวาจาใจใดๆแต่นี่ไปหาเราตายขอเข้าถึงพระพุทธประธรรมพระสงฆ์ปิดประตูอาบายไว้เสียก่อนเลื่อมใสพอพระพุทธเจ้าเจ้าระธรรมเทศนาผู้คนทั้งหลายกลับไปหมดแล้วแกยังนั่งนิ่งปิติปาโมปทปัสสธิเอ,อิบอิ่มระงับกายระงับจิตไม่รู้จะเจ็บจกปวด แมงวันตอมตาตเฉยปีติปามโมน้ำตาไหลดีใจในชีวิตว่าเราไม่อาบพับเราอาภพับแต่ภายนอกแต่ภายในเราไม่อาบพับเลยพอลืมตาขึ้นเข้าไปถึงไหนหมดก็ไปกราบพระพุทธเจ้าด้วยความดีใจเล่าเรื่องให้ท่านฟังพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเธอไม่ใช่เป็นคนอาบับไม่ใช่อัพสัตผเธอไม่ใช่คนยากจนอะทะลิทโทติตังอาหุอโมคันตระ,ะชีวิตตัง ชีวิตของเธอไม่เป็นหมันเธอไม่ใช่คนยากจนเสียแล้วบัดนี้เธอเป็นผู้ร่ำรวยด้วยอริยทรัพย์กาพระพุทธเจ้าเดินออกไปจะไปขอทานร้องเพลงด้วยความรื่นรมชื่นชมบทเพลงของตนเองปลื้มปีติพูดทั้งสลนังคาชามีแก่กร้องเพลงของแก่ไปเห้ hey, พระอินททั้งหลายเทวดาทั้งหลาย,ลายได้ยินเข้า มันจริงหรือเปล่าว่าคนโรคเรื้อนเนี่ยลองดูลองดูมันจะมั่นใจแค่ไหนก็ฟอร์มตัวมาเป็นคนรวยขี่รถมามาถามนี่เธอจะไปไหนร้องรําทําเพลงเริงร่าเหมือนไม่ทุกข์ไม่ยากอะไรท่ามกลางเปลวแดดอันแผดเปรี้ยนบอกว่าจะไปขอทานยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ฟังเทศเพลินถ้างั้นเธอร้องเพลงนี้ทําไมพระพุทธประธรรมประสรงค์ช่วยอะไรให้ท้องเธออิ่มได้ไหมเธอทําไมโง่เหลือเกินฉันสงสารเธอเอาเงินไปไปซื้อกิน เอาไบหนึ่งร้อยกะหาปะหัะแกมองทำไมเอามาให้ผมมากนักละ่ะเอาไปซื้อกินแต่เธอต้องเปลี่ยนใจนะพระพูดประประรสงสมช่วยให้เธออิ่มไม่ได้เธอเลิกเธออย่าได้เข้าไปอีกฉันจึงให้ฉันสงสารเธอเห็นใจสงสารที่เธอโง่บลมมาโง่แกบอกไม่เอาเอาคืนไปเงินของท่านเราไม่ปรารถนาก้าให้เป็นพันเป็นหมืน่นเป็นแสนเอ๊ะทำไมท่านจะเอามาให้เยอะลนะ่ะ บอกสองสารเธอโง่เหลือเกินจะจ้างให้เธอหายโง่นี่เลิกนะับถือประพุทธพระธรรมพระสงเสียไปซื้อกินให้มันอิ่มท้องช่วยอะไรได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นายสุภพุษทากุฏินี่มองหนะ้าท่านเป็นใครกองการกงเกียรอะไรของท่านจงมาวุ่นวายกับฉันละ่เะเขาเน่นบอกว่าเราเนี่ยเป็นเทวดาสงสารคนโง่อย่างท่านว่าแล้วก็อับเทศเป็นเทวดาเหาะขึ้นไปในอากาศแล้วก็ลงมาเจิญให้เห็น ให้ชี้น้าดาเลยอเปหิเทวเตเตหิไปใส่หัวไปให้พ้นเทวดาชาติชั่วคนอย่างเจ้าไม่น่าจะมาหาเราเลยเงินของเจ้าใช้อะไรได้อยาว่าจะแสนก็หาปะหนะเลยเอาไปแลกสวรรค์ทุกชั้นเราก็ไม่เอา เราจะอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระส,สงฆ์เราไม่ปรารถนาแม้แต่สวรรค์ของท่านปัทภพาเอกรเชนะสักศักขมัเนนวาสพโลกาที่ปเจนะโซตาปฏิพลังวลังยิ่งกว่าเอกราชใดๆในแผ่นดินยิ่งกว่าที่ปไตยใดๆในโลกลายิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดๆคือการเข้าถึงกระแสแห่งธรรมอันนี้นั่นเห็นไหมมันถึงขนาดนั้นนะเทวดาก็ไม่สามารถนำออกจากพระตนไตรได้ แต่พวกเรายังไม่ถึงเทวดานะใครก็ตามถ้าเขาจ้างแล,ล้วก็ไปกับเขาเลยมาวันนี้ไหว้พระกลับไปบ้านไหว้ผีไหว้จอมปวกไหว้ต้นไม้ภูเขาเรลากาอาจะอีกหน่อยไปหดน้ำมนันอีกหน่อยก็ไปพ่นน้ำมันอีกหน่อยไปให้เขาสักกระหม,มี่อีกหน่อยไปให้เขาเสกกระบาลพระราตนตาตอยู่บ่ไไรในกระหม่อกกระบาลจักน้ำลายพ่กได้หดหัวเนี่ย